นี่ของเด็ดของเด็ด ของเด็ด ตะกรุดพิสมรครับพ่อแก้ววัดพวงมาลัย โอ้โหนี่ สุดยอดนะ ตะกรุดพิสมร หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนี่คือทีเด็ดเลย ตะกรุดพิสมรนั้นก็จะมี2แบบครับ จะใช้ เชือกพันรอบแล้วก็เชือกแบบถัก แต่นี้เชือกพันรอบแล้วก็ทาด้วยรัก ติดด้วยแผ่นทอง เห็นไหม ประกันแท้ให้ ป้องกันคุณไสย พวกผีปีศาจ ได้หมดครับ ป้องกันคนที่จะมาทำของใส่ นี่คือสุดยอดนะ ป้องกันคนจะปองร้าย คุณไสยได้หมดครับ เนี่ยเครื่องรางของขลังครับ พ่อแก้ววัดพวงมาลัย เห็นคีย์หยดสองไหมครับที่ปราบผีปอบที่ว่าแรงๆนะอะไรก็ปราบไม่ได้นี่ตะกรุดพิสมรนี่ครับ เจอไปอยู่หมัดเลยครับ ผีปอบที่ว่าแรงๆอ่ะ ถ้าอยู่ในมือใหญ่เป็นล้านอ่ะ